สวัสดีครับผมโค้ชชัยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเอาแพลตฟอร์มของบริษัท KCM นะครับเอามาไว้ที่หน้าจอนะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้ามาที่ Google Chrome ครับผม เข้ามาแล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับ KCM S18 นะครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับ เข้าไปเลย เห็นไหมครับ เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้คือแพลตฟอร์มของบริษัท KCM ทีนี้เราก็จะเอาไปไว้ที่หน้าจอไปที่ 3 จุดขวาบนครับ แล้วก็มาดูที่เพิ่มลงในหน้าจอหลักครับ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ตรงนี้ ยาวไปก็ใส่แต่คำว่า KCM ครับ แล้วก็เพิ่ม แล้วก็เพิ่มโดยอัตโนมัติ ทีนี้กลับไปดูว่ามาหรือยัง นี่มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ลองเข้าไปดูครับ เราก็เข้าได้โดยที่ แพลตฟอร์มตัวนี้มาอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับ เวลาเข้าก็สะดวกขึ้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม